ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือไอโอวานะครับ สำหรับเรือประจันบานไอโอวานะครับ ก็เป็นเรือประจันบานของสหรัฐนะครับ โดยเรือประจันบานในชั้นนี้จะมีทั้งหมด สี่ ลำนะครับ ก็คือเรือไอโอวานะครับ นิวเจอร์ซีย์ มิสซูรี แล้วก็วิสคอนซินนะครับ ก็จะเป็นเรือที่คล้ายๆกันนะครับ แต่เรือไอโอวารู้สึกว่ามันจะแล่นได้เร็วกว่าเรือมิสซูรีนะครับ แต่ damage มันก็จะเบากว่าเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือที่อยู่ในชั้นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเรือลำนี้กันนะครับ ก็ไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ สำหรับเรือไอโอวานะครับ ก็เป็นเรือที่คล้ายกับเรือมิสซูรีเลยนะครับ แต่ว่าเรือเราจะแล่นได้เร็วกว่านะครับ แต่ damage ก็จะเบากว่ามิสซูรีเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นเรือในชั้นเดียวกันนะครับ โอ้โห เกมนี้เรามียามาโตะสามลำเลยนะครับ แต่ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ฝั่งเขาจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำนะครับ เป็นเรือชินาโนะนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรือเรามันเป็นเรือที่เร็วนะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวที่สูงด้วยนะครับ ผมเล่นเรือยามาโตะกับมูซาชินะครับ พอมาเล่นลำนี้นี่โอ้โหรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะครับ มันเลี้ยวได้ไวนะครับ แล้วก็มีความเร็วที่สูงนะครับ ก็น่าจะเป็นเรือประจันบาน tier สูงที่เร็วที่สุดแล้วนะครับสำหรับเรือไอโอวานะครับนี่ครับข้างหน้าเราเป็นยามาโตะนะครับ เรือยามาโตะผมว่าสีเนี่ยสวยสุดแล้วนะครับสำหรับเรือยามาโตะนะครับ นี่เป็นมิสซูรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแล่นไปรวมกับเพื่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรือชิมาคาเซะนะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็น เอช สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเรือของเยอรมันนะครับ ซึ่ง damage มันแรงมากนะครับลำนี้ นี่ครับชินาโนะแอบอยู่หลังเกาะนะครับ <laughs> ลำพิฆาตนี้ยิงยากนะครับ มันหลบเก่งนะครับ เราไปยิงเรือประจันบานดีกว่านะครับ นี่ของเรามาต้องลำนี้นะครับ เอช สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเรือประจันบานที่มีแผนที่จะสร้างต่อจากเรือชั้นบิสมาร์กนะครับ แต่ว่าไม่ได้สร้างนะครับ เพราะว่าเรือบิสมาร์กนี่ จมแบบไม่เป็นท่าเลยนะครับ เยอรมันก็เลยไม่สร้างต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยตอร์ปิโด โอ้โห เกือบแม่น เกือบแม่น ปล่อยมาอย่างงี้ <laughs> นี่ครับ ไม่เรียบร้อยครับ จมไปแล้วครับ เอช สี่สิบเอ็ด จังหวะนี้เปลี่ยนเป้าหมายไปที่เรือมอนทาน่านะครับ เอามอนทาน่ายิงเพื่อนเราจมไปแล้วนะครับจังหวะนี้ แล้วเรืออะไรมันมาเข้าใกล้เราเนี่ย โอ้โห มอนทาน่าอีกแล้วนะครับ มอนทาน่าเยอะเหลือเกินนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ ยิงไปที่เรือมอนทาน่านะครับ นี่ครับเต็มๆเลยนะครับ สี่หมื่น กว่าเลยทีเดียวนะครับ damage เราก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราแล่นตัดหน้าเงี้ยเขาจะยิงได้แค่ปืนหน้านะครับ ซึ่งเขาจะเสียเปรียบเรานะครับ นี่ครับ เพื่อเราจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห เรือยูกิคาเซะซะด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดเพื่อน หลบต่อหน่อยเพื่อน <laughs> เพื่อนไม่หลบกันเลยนะครับ โอ้โห มันปล่อยมาแบบนี้เลยนะครับ เรือเรามันคล่องปะโถ หลบได้อยู่แล้ว โดนไปหนึ่งดอกนะครับ นี่เรืออะไรเนี่ย อ๋อ ซานดิเอโก้นะครับ หันปืนรอเลยครับ ซานดิเอโก้ต้องเผื่อหน่อย นี่ นี่ครับ ยังโดนอยู่นะครับ ได้เกาะบังเอาไว้นะเมื่อกี้ โอ้อันตราย ระยะนี้ ระยะนี้เรือบรรทุกเครื่องบินนี่ อันตรายนะครับ ผมจะแล่นเข้าไปสู้กับเรือซานดิเอโก้นะครับ เพราะว่าเราจะไปยิงเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ซึ่งเรือลาดตระเวนมันขวางทางอยู่นะครับ ออกมาเลยเพื่อน อัตโทโทเล่นมุกนี้อีกแล้ว <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอมสู้ตรงๆนะครับ เนี่ยเขาจะแล่นไปหาฉากแล้วก็จะไปชนฉากนะครับ จะใช้การชิ่งนะครับ แล้วก็จะยิงจากปืนท้าย เนี่ยแสดงว่าเขาเล่นเก่งนะลำนี้ นี่ปล่อยตอออกมาด้วยนะครับ โอ้โห มีการปล่อยตอออกมาด้วยนะครับ ถ้าเล่นยามาโตะนี่เราคงจะหลบไม่ได้นะครับชุดนี้ เป็นวิธีการเทคนิคในการเล่นของเรือซานดิเอโกนะครับ นี่ครับ ไฟไหม้เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยแล่นชนฉากแล้วเห็นไหม เนี่ยครับแสดงว่า เขาเล่นเก่งนะครับคนนี้ มีการใช้เทคนิคที่หลากหลายนะครับ เนี่ยเรายิงแทบไม่โดนเลยนะครับ รู้สึกว่าเรือเรามันจะค่อนข้างที่จะ เล็กกว่าเรือยามาโตะนะครับ ก็เลยทำให้เราเป็นเป้าที่เล็กกว่านะครับ นี่เรียบร้อยครับจมไปแล้วครับซานดิเอโกนะครับ จังหวะนี้ครับเราจะแล่นไป จัดการเรือชินาโนะอ้าวแล้วปล่อยต่อมาครับจังหวะนี้อัตโทโท หลบได้สบายอยู่แล้ว <laughs> เพื่อนเพื่อน ต่อเพื่อนหลบต่อหน่อย <laughs> ยามาโตะนะครับเหลือยามาโตะกับมิซูรี่นะครับ โอ้โหแล้วเหลือเรือประจันบานทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งเรือประจันบานเนี่ยมันเป็นอะไรที่สู้กับเรือบรรทุกเครื่องบินยากมากเลยนะครับ เรือพิฆาตเราจมไปหมดแล้วนะครับ เราต้องใช้เรือประจันบานสู้แล้วนะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะแล่น อ้อมไปทางขวาแล้วกันเพราะเพื่อนเราไปทางซ้ายแล้วนะครับ ต้องทำการปิดล้อมนะครับ แล่นออกมาห่างๆหน่อยนะครับ อ้าวปล่อยต่อซะแล้ว อัตโทโท <laughs> มาปล่อยตรงปล่อยต่อ นี่ครับยิงไปหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับ เรือเรามันหลบต่อได้สบายอยู่แล้วนะครับ นี่ครับยิงไปอีกนะครับ โดนไหม ไม่ครับเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะแล่นเกาะฉากไปแล้วกันนะครับ นี่ครับแล่นเกาะฉากไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ ระยะนี้ไม่น่าจะปล่อย ต่อโดนเราได้นะครับ โอ้โหปล่อยมาอีกแล้วนะครับเฮ้ย เร่งความเร็วเร่งความเร็ว อะโถโถ เรือเรามันคล่องวะโถนี่ปัดท้ายหลบเลยเป็นไง ดีไม่ดิฟโชว์เหมือนในหนัง <laughs> ในหนังนี่ เรือประจันบานดิฟนะครับ แม่ คิดจะ จมเรือประจันบาน มันเร็วไปร้อยปีไอ้น้อง <laughs> เดี๋ยวเราแล่นไป ทางนี้แล้วกัน ดูว่าเขาจะออกมาทางนี้นะครับ เราต้องเดาทิศทางด้วยนะครับ ไม่รู้จะออกมาทางไหนนะครับ เอ๊ะเดินมาทางนี้ ทำมาทางนี้งั้น เราก็ต้องแล่นไปทางนี้เฮ้ยปล่อยมาอีกแล้ว โอ้โหมันเล่นเราลำเดียวเลยนี่หว่าเนี่ย <laughs> อะโถโถ ก็บอกอยู่ว่าหลบได้หมดแหม ไม่ปล่อยใส่ลำอื่นบ้างเลยเหรอ <laughs> เล่นแต่เราลำเดียวนะครับ เดี๋ยวพอเข้าระยะประชิดแล้วเราถึงจะปล่อยเครื่องบินออกมานะครับ ระยะนี้เรายังพอหลบได้อยู่นะครับระยะประมาณสามกิโลเนี่ย ก็ถ้าระยะมันน้อยกว่านี้นะครับเราก็จะหลบไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับยิงไปหนึ่งดอกนะครับ อ่าจังหวะนี้ครับโดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วทำไง นี่ครับถึงกับต้องแล่นแอบกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ปล่อยเครื่องบินนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ